คลิปหน้าเจอกันใหม่มาตั้งค่าตัวหนังสือให้ใหญ่ทั้งหมดนะคะ ในระบบ Android ค่ะพอได้เครื่องมาใหม่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาไปเปลี่ยนภาษากันนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็กดปุ่มข้างๆนะจ๊ะ กดปุ่มข้างๆตรงนี้นะ จะมีปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มนี่ค่ะเห็นไหมคะ ปุ่มนี่เราก็กดเปิดแบบนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเครื่องของ Android นะคะ ระบบ Android เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเปลี่ยนภาษากันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็กดเลื่อนขึ้นนะจ๊ะ หรือว่าจะกดแตะก็ได้ค่ะ รุ่นใหม่นะจ๊ะ เราก็เข้าไปที่การตั้งค่า กดปุ่มการตั้งค่าเลยจ้ะ พอกดปุ่มการตั้งค่าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมีการตั้งค่ารหัสลายมือก็ได้นะคะ เพิ่มบัญชีอีเมล เราก็เลื่อนลงข้างล่างนะจ๊ะ เพื่อที่จะเข้าระบบในการเปลี่ยนภาษา ล่างสุดเลยจ้ะ กดปุ่มล่างสุด กดปุ่มล่างสุดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะบอกว่า 1 2 3 4 นะคะ บรรทัดที่ 4 นะจ๊ะ เขาจะบอกว่าภาษาและแป้นพิมพ์ กดเลยจ้ะ แล้วจะบอกว่าภาษาและภูมิภาคในส่วนของบรรทัดแรกเราก็กดนะจ๊ะ แล้วก็จะมีภาษาไทยหรือว่าภาษาเยอรมัน หรือว่าเราจะเพิ่มภาษาได้นะจ๊ะ เพิ่มภาษาเราเดี๋ยวเราก็จะเอาเป็น English เพิ่มเป็น English เราก็กดเปลี่ยนไปเลยก็ได้แบบนี้ค่ะ ก็เห็นไหมคะเขา English ก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เป็นภาษาไทยเราก็กดภาษาไทย เราก็กดเครื่องหมายถูกแบบนี้จ้ะ กดเครื่องหมายถูกนะจ๊ะ หรือว่าจะเอาเยอรมัน เราก็กดเครื่องหมายถูกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราก็รอจ้ะ รอก่อน เราก็กดข้างล่างเพื่อที่จะออกจากหน้าจอโฮมนะจ๊ะ เข้าไปที่หน้าจอโฮมเลื่อนขึ้นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมจ๊ะ ภาษาก็จะมาแล้ว เป็นภาษาเยอรมัน แต่ถ้าเกิดเราจะเข้าไปใหม่ก็ทำเหมือนเดิมจ้ะ กดไปข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ก็ภาษา แล้วก็เป็นภาษาไทยนะจ๊ะ ก็กดเครื่องหมายถูกเช่นเดียวกัน เราก็ออกจากหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ กดเบาๆ เห็นไหมคะ ก็มาแล้ว